สุดแม่นตามตำราโบราณโหราศาสตร์ไทยทำนายคนทั้ง7วันเกิดตามช่วงอายุ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เปิดคำทำนายดวงแบบเจาะลึกของคนทั้ง7วันเกิดจากคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยมาดูกันว่าจะแม่นแค่ไหน 1. คนที่เกิดวันจันทร์ ตามตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่าพระจันทร์เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากนางฟ้า15องค์มีสีกายนวลวิมานสีแก้วมุกดาทรงม้าเป็นพาหนะคนเกิดวันจันทร์จึงเป็นกลุ่มคนนุ่มนวลมีเสน่ห์แต่ว่าอ่อนนอกแข็งในมักมีแผลเป็นจากไฟเวลาโมโหปากกล้าไม่กลัวใครมีมานะไม่คิดพึ่งใครแต่ว่าใจอบอ้อมอารีเพื่อนเยอะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้จะเป็นม่ายทำมาหากินได้พอประมาณป่วยหนัก2ครั้งทุกหนัก2ครั้งรอดมาได้จึงจะตั้งตัวได้และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุไข ช่วงอายุ 15 ถึง 23 ปีดาวอังคารเสวยอายุชีวิตเหน็ดเหนื่อยถ้าอังคารเป็นอริมรณะวินาศหรือกุมลัคนาชีวิตเหนื่อยมาก ช่วงอายุ 23 ถึง 40 ปีดาวพุธเสวยอายุชีวิตรุ่งเรืองถ้าพุธได้ตำแหน่งดีเป็นสุภะลาภะชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมาก ช่วงอายุ 40-50 ปีเสาร์เสวยอายุชีวิตมีอุปสรรคมากถ้าเสาเป็นอริมรณะวินาศหรือกุมลัคนาชีวิตเหนื่อยมาก อายุ 50-69 ปีพฤหัสบดีดวงมีความสุขตามอัตภาพถ้าพฤหัสบดีได้ตำแหน่งดีเป็นสุภะลาภะชีวิตจะรุ่งเรืองมาก 2. คนที่เกิดวันอังคาร ตามตำราโหราศาสตร์ไทยอธิบายไว้ว่าอังคาร3เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ที่พระอิศวรผู้ทรงเป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากกระบือ8ตัวมีกายสีแก้วเพทายหรือสีชมพูวิมานสีทับทิมทรงกระบือเป็นพาหนะ คนเกิดวันอังคารจึงมีลักษณะนิสัยเหมือนกระบือเป็นผู้ที่มีกำลังกล้าแข็งกล้าหาญมุมานะอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวขยันขันแข็งเป็นนักสู้ความคิดอ่านว่องไวเป็นคนเจรจาอ่อนหวานมีเล่ห์เหลี่ยมรู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่ญาติมักนำความทุกข์มาให้ชีวิตต้องผ่านอุปสรรค4ครั้งแล้วจึงจะเป็นสุข ช่วงอายุ 8-25 ปี ดาวพุธ4เป็นดาวสุภเคราะห์ เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองเป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง เป็นช่วงเวลาดีๆ ถ้าดาวพุธ4ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี ชีวิตราบรื่นมาก ช่วงอายุ 25-35 ปี ดาวเสาร์7เป็นดาวบาปเคราะห์ เสวยอายุ มีอุปสรรคมาก ชีวิตต้องฟันฝ่า มีทุกข์มาก มีสุขสลับบ้าง ถ้าดาวเสาร์7ในดวงเดิมของคุณให้โทษ จะมีปัญหาอุปสรรคมาก ทุกข์มาก โดยเฉพาะช่วงอายุ 25 ย่าง 26 ปี เสาร์ทั้งเสวยและแทรกอายุต้องระวังให้มากๆ ช่วงอายุ 35-54 ปี ดาวพฤหัส5เป็นดาวสุภเคราะห์ เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองเป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง ถ้าดาวพฤหัส5ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดีจะรุ่งเรืองมาก แต่ช่วง 38-40 ปี ราหูแทรกก็ต้องระวัง และอีกทีหนึ่งตอน 52-54 ปี เสาร์แทรกก็ต้องระวังเหมือนกัน ช่วงอายุ 54-66 ปี ดาวราหู8เป็นดาวบาปเคราะห์ เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก มีทุกข์มาก มีสุขสลับบ้าง ถ้าราหู8ในดวงเดิมของคุณให้โทษ จะมีปัญหาอุปสรรคมาก ทุกข์มาก โดยเฉพาะช่วง 54 ย่าง 55 ปี ราหูทั้งเสวยและแทรกอายุต้องระวังให้มากๆช่วงอายุ 66-87 ปี ดาวศุกร์6เสวยอายุ ชีวิตสุขสบาย มีมิตรคอยช่วยเหลือ ถ้าดาวศุกร์6ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี ชีวิตราบรื่นมาก 3. คนที่เกิดวันพุธ ตามตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พุธสี่เป็นเทพยดาอัตเคราะห์ ซึ่งพระอิศวรเจ้าสร้างมาจากช้าง 17 ตัว มีสีกายเป็นสีแก้วมรกต มีวิมานสีมณี หรือสีเหลืองสลัว ทรงช้างเป็นพาหนะ คนที่เกิดวันพุธจึงเป็นคนที่มีปัญญา เป็นพหูสูตรรู้มาก และเป็นผู้ที่มีวาจาดี ชอบทำอะไรได้หลายอย่าง และชอบท่องเที่ยวไป อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน มีญาติก็เหมือนไม่มี ถ้าบวชเป็นพระจะเป็นผู้มีชื่อเสียง ถ้าเป็นคฤหัสถ์ชอบเที่ยวเจ้าชู้มากรัก เมียมาก ชีวิตลำบาก5 ครั้ง ดี3 ครั้ง ช่วงอายุ 17-27 ปี ดาวเสาร์7เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่น ถ้าดาวเสาร์7ในดวงเดิมของคุณให้โทษ ก็จะเหนื่อยมาก ช่วงอายุ 27-46 ปี ดาวพฤหัสบดี 5 เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง มีสุขมาก ทุกข์น้อย ถ้าดาวพฤหัสบดี 5 ในดวงเดิมของคุณ ให้คุณจะรุ่งเรืองมาก ช่วงอายุ 46-58 ปี ราหู 8 เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก มีปัญหามาก ถ้าราหู 8 ในดวงเดิมของคุณให้โทษ ชีวิตจะมีปัญหามาก เหนื่อยมาก ช่วงอายุ 58-79 ปี ดาวศุกร์ 6 เสวยอายุ ชีวิตราบรื่นปัญหาน้อย ถ้าดาวศุกร์ 6 ในดวงเดิมของคุณให้คุณ ชีวิตราบรื่นสุขสบายมาก 4. คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ตำนานโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระพฤหัสบดีเป็นเทพยดาอาตเคราะห์ที่มีพระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากฤาษี19 ตน คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนใจใหญ่ รักเกียรติ มีศักดิ์ศรี มักเกิดที่หนึ่งไปเป็นใหญ่อีกที่หนึ่ง เป็นคนรู้จักใช้ชีวิต มีวิชามีความรู้ เป็นคนมีหลักการเหตุผล เป็นที่พึ่งของหมู่ชนทั้งหลาย แต่ว่ามิตรมักให้โทษ ทำคุณคนไม่ขึ้น เมียคนแรกมักตายก่อน หาใหม่คนต่อไปจึงจะดี ชีวิตจะผ่านความทุกข์ยากหลายหน ชีวิตช่วงวัยต้นกับใบตอนปลายมักมั่งมี ช่วงอายุ 0 ถึง 19 ปี ดาวพฤหัสเสวยอายุ ชีวิตเป็นสุขสบายสบาย ยกเว้นว่าดาวพฤหัสของคุณเป็นอริ มรณะ วินาศ จะลำบากหน่อย ช่วงอายุ 19 ถึง 31 ปี ราหูเสวยอายุ ชีวิตลำบากปั่นป่วน ช่วงอายุ 31 ถึง 52 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ยิ่งถ้าดาวศุกร์ของคุณเป็นลาภะสุภะ ยิ่งรุ่งเรืองมาก ช่วงอายุ 52 ถึง 58 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุ ชีวิตดีบ้างเหนื่อยบ้างสลับกันไป ถ้าดาวอาทิตย์ของคุณไม่เป็นอริมรณะวินาศก็สบายสบาย 5. คนเกิดวันศุกร์ ตามตำนานโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระศุกร์เป็นเทพยดาอาทเคราะห์ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากวัว 21 ตัว มีสีกายประภัสสร มีวิมานสีทอง ทรงโคอุสุภราชเป็นพาหนะ คนเกิดวันศุกร์จึงเป็นคนที่มีความเพียร มีสัจจะวาจา เป็นคนรักษาคำพูด ขยันการงาน หาทรัพย์ รักษาทรัพย์ จู้จี้ ขี้บ่น บ่นได้ทุกเรื่อง ตอนเด็กลำบาก มักกำพร้าพ่อ ตามเกณฑ์ชะตาต้องลำบากถึง2 ครั้งแล้วจึงจะได้ดีและดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุขัย ในช่วงอายุเกิดถึง 21 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุชีวิตค่อนข้างสบายจนกระทั่งอายุ 13 ปีเสาร์แทรกศุกร์ชีวิตค่อนข้างมีปัญหาและมีปัญหาอีกทีตอนอายุ 18 ปี 8 เดือนราหูแทรกศุกร์ ช่วงอายุ 21 ถึง 27 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุชีวิตค่อนข้างเหนื่อยถ้าอาทิตย์เป็นอริมรณะวินาศหรือกุมลัคนาชีวิตเหนื่อยมาก ช่วงอายุ 27 ถึง 42 ปี ดาวจันทร์เสวยอายุชีวิตค่อนข้างราบรื่นปัญหาน้อยถ้าดาวจันทร์ได้ตำแหน่งดีเป็นสุภะลาภะก็ค่อนข้างสบายมาก ช่วงอายุ 42 ถึง 50 ปี ดาวอังคารเสวยอายุชีวิตอยู่ในช่วงบุกเบิกค่อนข้างเหนื่อยแต่ก็ก้าวหน้ามีมิตรคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าอังคารเป็นอริมรณะวินาศชีวิตจะเหนื่อยมาก ช่วงอายุ 50 ถึง 67 ปี ดาวพุธเสวยอายุชีวิตราบรื่นปัญหาน้อยถ้าดาวพุธได้ตำแหน่งดีเป็นสุภะลาภะดวงก็จะค่อนข้างสบายมาก 6. คนเกิดวันเสาร์ ตามตำนานโหราศาสตร์ไทยอธิบายไว้ว่าเสาร์เป็นเทพยดาอาตเคราะห์ที่พระอิศวรผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากเสือ10 ตัวมีกายสีดำวิมานสีมรกตทรงเสือเป็นพาหนะคนเกิดวันเสาร์จึงมีลักษณะนิสัยเหมือนเสือคือดุเดือดเป็นคนหน้าใหญ่ใจนักเลงขี้โมโหโกรธแรงเวลาโมโหมักขาดสติค่อนข้างโลภอยากได้อยากมีชอบเจรจาแตกหักไม่กลัวการทะเลาะวิวาทร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติมีบริวารเยอะเป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนมากเป็นคนเจ้าชู้เมียก็มากพี่น้องไม่ค่อยถูกกันบั้นปลายชีวิตได้ดี คนเกิดวันเสาร์ชีวิตจะมีสุขทุกข์สลับสลับกันไป ถ้าดาวเสาร์ให้คุณไม่เป็นอริมรณะวินาศก็จะสุขมากกว่าทุกข์ดวงจะราบรื่นตอนอายุมากแล้ว 7. คนเกิดวันอาทิตย์ ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่าอาทิตย์6เป็นเทพยดาอาตเคราะห์ซึ่งพระอิศวรเจ้าสร้างมาจากราชสิงห์6ตัวมีกายสีแดงมีวิมานสีแดงทรงราชสีห์เป็นพาหนะคนเกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะเป็นผู้นำใจใหญ่ค่อนข้างใจร้อนไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่เมื่อพูดแล้วตรง มีนิสัยใจกว้าง รักเพื่อนฝูง และพวกพ้อง มีจิตใจรักเชื่อคนง่าย จึงต้องเดือดร้อนเพราะผู้อื่นอยู่หลายครั้ง เป็นคนที่ทำคุณกับใครไม่ขึ้น เมื่อน้อยไร้ทรัพย์ เมื่อเติบโตใหญ่มั่งคั่งสมบูรณ์ ช่วงอายุ 21-29 ปี ดาวอังคาร 3 เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคไม่ค่อยราบรื่น โดยเฉพาะตอนอายุ 21 ปี 25 ปี ต้องระวังให้หนัก อายุ 26 ต่อ 27 ให้ระวังปากพาเสียหาย ถ้าดาวอังคารในดวงเดิมให้โทษ เป็นอริ มรณะ วีนาศจะมีปัญหามาก ช่วงอายุ 29 ถึง 46 ปี ดาวพุธ 4 เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ถ้าดาวพุธ 4 ในดวงเดิมของคุณให้คุณจะรุ่งเรืองมาก ช่วงอายุ 46 ถึง 56 ปี ดาวเสาร์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค ถ้าเสาร์ 7 ในดวงเดิมให้โทษ ชีวิตจะมีปัญหามาก ช่วงอายุ 56 ถึง 75 ปี ดาวพฤหัส 5 เสวยอายุ ชีวิตราบรื่นปัญหาน้อย ถ้าดาวพฤหัส 5 ในดวงเดิมให้คุณ ชีวิตราบรื่น สุขสบายมาก สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ